สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force สำหรับสงครามในวันนี้เสนอเป็นปืนที่เห็นจากหน้าปกเลยนะฮะ ปืนซีซั่นใหม่ Star Force นะครับ SR9 Marksman Rifle ผมบอกเลยว่าปืนนี้เนี่ย เสียงปืนสนั่นสาแก่ใจผมมากนะฮะ ไม่เพียงแค่เสียงปืนนะครับ ความไวของกระสุนปืน 940 เนี่ย โอ้โห คือมันช่างโดนใจผมเหลือเกินนะ แต่ต่อให้เป็นปืนใหม่ผมก็ไม่ปันใจไม่ชอบใครอื่นนอกจาก SR25 กระบอกเดียวในใจผมเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้คือขึ้นหิ้งเนวันไปแล้วเอาละครับคุณผู้ชมฮะ นี่คือรายละเอียดปืนเบื้องต้นนะครับ damage ปืนเนี่ย 35 control ปืนครับ 70 เลยอันนี้สามารถไปได้ไกลเฉียด 80 เหมือนกันครับแต่ต้องเปลี่ยนบาเรลปืนแล้วก็ตัว grip จับปืนฮะ ส่งผลทำให้ตัวปืนเนี่ยสีอัตราการยิงไปจาก 300 จะกลายเป็น 200 ผมไม่ค่อยชอบไง มันยิงช้าไปหน่อยนะฮะ ก็เลยเป็นตัวธรรมดาดีกว่านะฮะการเล็งปืนครับ 15 ใช่เราเล็งช้า แต่แก้ปัญหาด้วยการเห็นก่อนเล็งก่อนนะครับ การหายใจเล็งปืนนะครับ อันนี้ 53 สั่นสายเล็กน้อย แต่ไม่มีผลอะไรมากครับ เมื่อระวังขาตั้งได้นั่นเอง การยิงแบบไม่เล็งนะครับ อันนี้ 19 เลย และซีซั่น Star Force ปล่อยกล้องเล็งใหม่มา 3 ชิ้นเนี่ย ผมจะมาใช้ในวันนี้เป็นตัว Phosphor นะครับ เพราะว่ามันเท่มากเลยคุณผู้ชมฮะ ผมบอกเลยว่ามันจะทำให้เราเนี่ยโฟกัสเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัว Thermal Vision กับตัว Thermal Fusion อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ใช้เป็นตัว Phosphor พอแล้ว เอาละคุณผู้ชมฮะสงครามต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรบ้างไปครับ ไปรับชมกันเลย let's go ครับก็เราได้เข้าสู่สงครามกันแล้วนะครับต้อนรับเข้าสู่ด่าน Crack ในโหมดของ King of the Hill Warfare นะฮะคิดว่าด่านนี้เนี่ยคงจะมีพื้นที่ให้ยิงมากพอนะครับ เพราะว่ารอบนอกของเมืองอ่ะมันกว้างพอสมควรเลยนะครับเราก็จะอาศัยรอบๆนอกพอ เพราะในรอบในเนี่ยอันนี้มันแคบไปหน่อยนะยอมรับว่าเราเข้าไปสู้ไม่ได้ถ้าเราสู้เนี่ยอาจจะตายซะเองนะ ข้างหน้ามีคนครับมาแล้ว มาจากพื้นที่ A สินะ A นี่คือหน้าบ้านเขาเลยครับ วิ่งเข้าไปซอยแล้วนะ ผมว่าแล้ว มีคนไอ้หมอไม่น่าใช่นะ เพื่อนครับ เพื่อนยิงผ่านหน้าเราพัง หมดกันที่กำบังเรานะครับกะว่าจะเอาเพ่นซะหน่อยศพแรกอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นแล้วนะครับ ด้วยศีรษะด้วย เอานะ มันก็แค่วอร์มมือครับ นี่แหละของจริงต้องตรงนี้ เพราะศัตรูกำลังเข้าพื้นที่ B กันละมั้งฮะ คิดว่าใช่นะ เออฮะตัวที่2ครับมาแล้ว หมอบโอเค assist kill ไปครับแน่ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับยังหรอกนะต้องการเพิ่มมากกว่านี้อีกนะครับ แต่อย่าลืมว่าศัตรูเนี่ยมันต้องมาแก้แค้นเรา เพราะมันรู้ ว่าเราอยู่ตรงนี้ <laughs> เพื่อนเรากำลังดันใส่แนวหน้ากันนะครับอุ้ยโอ้ตกใจ <laughs> นึกว่าศัตรู แต่ scope ถือว่าแปลกตาพอสมควรนะครับเนี่ยไม่โดน ยิงสู้มัน ปืนหลักปืนรองไม่สามารถยิงได้นะครับ เพราะว่ายิงไม่เข้ามีคนลง อีก <laughs> คือยังมีใส่ซะเลย คือพี่แกไม่ใช้แบบ launcher ปกติ แต่ก็ใช้แบบส่องยังไงล่ะไอหมอหน้านี่มันจะมาล่าผมนี่หว่าเพราะว่าตอนนั้นคือตำแหน่งเก่าเรานะครับนะมันใส่จะเครียดแค้นไงเพราะว่าโดนไป 2-3 รอบแล้วถ้าผมจำชื่อไม่ผิดแล้วก็นะแต่เป็นไงบ้างคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกเลยมาว่าปืนนี้เนี่ยเราเล็งช้าเนะเพราะเราแต่งมาช้านะครับแต่ก็แก้ปัญหาได้ไม่ยากแค่เราต้องเห็นก่อนเล็งก่อนก็พอแล้วนะแล้วก็อย่าไปซ่าโบกระยะไกลแค่เพียงพอนะครับแค่นี้ปัญหาของการเล็งช้าเนี่ยก็ถูกแก้ได้ไม่ยาก <laughs> นั่นแหละฮะแต่ว่าจังหวะชนตัวอาจจะสู้ได้ยากหน่อยแต่ก็ต้องพยายามรักษาระยะห่างเอาแล้วกันนะฮะเอาละครับพื้นที่ A2 นะคือตอนนี้ศัตรูเนี่ยเหมือนว่าแทบจะไม่มีพื้นที่อื่นสู้แล้วอ่ะข้างหน้ามีคนนะครับ ก็แหงสิเพราะว่านั่นคือจุดเกิดเดียวของเขาแล้วนะฮะเอาว่ะ sector แรกฝ่ายเขาเจาะมายากจริงครับเพราะฝ่ายเรานี่ดันกันหนามากๆนะฮะ <laughs> มันรอดนะน่ะแต่มันบาดเจ็บสาหัสหนักมากๆนะครับถ้าใกล้อยู่นี่ก็น่าดูเลย assist หนึ่ง เหมือนยิงติดนะเนี่ยไอหมอนี่โอ้โดดมายิงเลยอะแสดงว่ามันต้องเร็วมาก่อนแล้วสินะ หลังม่านควันครับแล้วก็หน้าม่านควันด้วย ไม่รอดสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรของแกแหละครับที่สามารถปลิดชีพแกได้ <laughs> เล็งใครวะน่ะไอหมอนี่มันเล็งอะไรบางอย่างอยู่นะครับใช่เลยต้องใช้ท่า ไม่ตายป่ะเพราะว่าข้างหน้ามี beacon นะ ขออนุญาตเช็คให้แน่ใจก่อนแล้วกันนะครับว่ามี beacon หรือเปล่าไม่มีฮะ แล้วมันเกิดมาจากไหนกันวะเริ่มสงสัยแล้วก็ประมาทเล็กน้อยอาจทำให้เราชะล่าใจได้แต่เพราะว่าข้างหน้านี่คือของจริง หน้าฐานบัญชาการใหญ่เขานะครับในพื้นที่ A เรียบร้อยเพราะเราแตกไปครับ โอ้ นั่นไงแวบๆใช่เลย โฟกัสง่ายขึ้นก็จริงนะครับแต่ถ้าว่าก็มีเป้าหมายอื่นมาขัดขวางอยู่ดี scope เราเนี่ยมันชัดขึ้นนะมันทำให้เราเนี่ยเพ่งเป้ากับเป้าเดียวใช่ไหมถ้าไปแบบว่ามีอย่างอื่นมารบกวนสายตาเนี่ยทำให้เราวอกแวกได้นะครับมีเสียงคนข้างบนปะ เมื่อกี้เหมือนมีคนโดดร่มมานะครับ ไม่เจอว่ะ อุ้ยโอ้โหเจอหนึ่งโอเปอเรเตอร์สัญญาณนะครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะแต่ที่รู้ๆคือโดนยิงหนึ่งแอคเข้ามานะจากบนเขาใช่เลยครับ ขาวๆแพรมๆออกมานะ เราเหลือเพียงแค่10 นัดครับ ก็ได้อยู่ หมด <laughs> โอ้โหเอ้ย คือถ้าเราไม่ได้มีค่า Muzzle Velocity เนี่ยเยอะพอนะฮะเพราะว่าช็อตเมื่อกี้เนี่ยอาจจะรอดก็ได้ศัตรูนะครับแต่เผอิญว่าเรามีมากพอไง มันก็เลยถึงเป้าหมายได้ไวหน่อยนะครับ เห็นไหมครับมันวับวับแวบแวบอยู่2ตัวนั่นน่ะ บนเขาเป็นที่ซุ่ม sniper คิดว่าน่าจะแต่งมายิงไกลแบบไกลจ๋าเลยฮะเน้นไกลอย่างเดียวไม่แลกใกล้เลยนะครับเมื่อกี้โดนยิงระยะนั้นน่ะผมยังหายไปครึ่งหลอดเลยใช่ไหม ถ้ายิงใกล้ๆนี่คงจะ one shot เลยมั้งแบบใกล้1 เมตรอะนะ อ่ะก็ถือว่าเขาสมบทบาทได้เก่งมากนะนี่ผมชอบคน roleplay นะ เพราะว่ามันทำให้เกมเนี่ยมีชีวิตชีวาหวือหวาขึ้น1ศพมานะครับ เหมือนติดบางอย่าง เขารู้ตัวเลยครับว่าเรายิงเขาอยู่นะ น่าจะ move on แล้วมั้ง อุ้ย ไม่ move ว่ะแต่เพื่อนยิงเสริมขึ้นไปนี่หน้าแหกเลย <laughs> สุดยอดเลยเพื่อน เอาละจุดนี้คาดว่าเขาน่าจะรู้แหละว่าเราพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่นะฮะเราควรจะ move on บ้างนะครับแต่เช่นไปพื้นที่ ตรงไหนดีวะเนี่ย ก็บอกยากอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน คือฝ่ายเราตึงหมดเลยอ่ะเหลือพื้นที่ C กับ D หลังบ้านเหรอ ก็ลองวิ่ง C อุ้ย ก่อนละกันเวนเจอ ระยะแบบนี้นี่รอดได้ถือว่าปาฏิหาริย์มากนะฮะแต่คงจะไม่มีปาฏิหาริย์รอบ2นะครับเราวิ่งเปิดก่อนดีกว่า <laughs> มันมาจาก C กันแล้วฮะ C1 นะครับที่มันเพิ่งยึดได้เลยมาเกิดแถวนี้กันใช่ไหมล่ะเพื่อที่เข้าพื้นที่ B ต่อ ไม่ได้ครับอยู่ต่อไม่ไหวจริงๆฮะคือพื้นที่เหมาะสมในการยิงคุมโซนทางเข้าทางฝั่งซ้ายใช่ไหมแต่เจอแบบนั้น <laughs> ต้องเพ่นก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวโซนนี้จะปลอดภัยไหมเนี่ยพื้นที่ดีอ๋อฝ่ายเรากำลังกู้คืนอยู่สินะ เยี่ยมเลยเพื่อน ทีนี้ไม่ต้องระแวงหลังเลยครับระแวงแค่ด้านหน้าพอก็คือพื้นที่ C1 C2 นี่แหละครับ อันตรายมีอยู่มีกี่มีคนนั่นน่ะ ชัดเลย ไอตัวละครผู้ชายมันรอดแต่ผู้หญิงนี่รับเคราะห์แทนครับ ไวล่อนนะ เว่ยหลงพุ่งไปแล้วโอเคไป คือลองคิดดูนะว่าถ้าเราไม่ได้นอนยิงเมื่อกี้เนี่ยผมว่าอาจจะฆ่าตัวละครผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ก็ได้นะเนื่องจากว่ามันคงจะสั่นหน้าดูพอเรานอนขึ้นมาเนี่ยเลยยิงง่ายขึ้นนะครับ นี่ ถ้าแต่งปืนมาแบบไหนเนี่ยก็ใช้แบบนั้นไปนะฮะไม่งั้นจะเสียของเปล่านะครับไม่ได้ติดมาเพื่อทำเท่นะครับเราติดมาเพื่อใช้งานนะครับขาตั้งเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะอย่างที่ผมเล่นเป็นมินิ14ใช่ไหมอันนี้เนี่ยแบบตัวช่วยชั้นดีเลยนะครับ ต่อให้ปืนนิ่งแล้วก็ตามวาง
Whoa,
ขาตั้งคือนิ่งกว่านะฮะสยบทุกการเคลื่อนไหวเมื่อวางขาตั้งครับผม
it's so pretty.
C2 เหรอ ฝ่ายเราพยายามเข้าอยู่นะครับแต่เหมือนว่ามันยังดู ไม่เข้ารูปเข้ารอยนะผมว่า อาจจะมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลนะ หรือไม่ก็ไม่น่าไว้วางใจนะเอาง่ายๆมันอาจจะวิ่งหวดมาจาก C1 ก็ได้แต่ C1 เราก็ยึดอยู่นี่ว่าเอา มีโอกาสกันนะครับในการที่จะช่วย capture ครั้งนี้สะสมแต้มครับเผื่อได้เลขใช้ guided missile ยังไงล่ะคุณผู้ชมฮะ ไม่มีด้วยไม่เจอโอเคเคลียร์ ไม่ใช่แล้วว่ะเจอหนึ่งว่ะ <laughs> แล้วโดนด้วยอันนี้คือ ผมยอมรับแล้วผมเคว้งมั่วเว้ยแล้วโดนไง ตื่นเต้นไงตื่นเต้นไงดวงของมือใหม่เนี่ยมักจะมีดีเสมอนะครับเราใช้ดวง <laughs> ต่อสู้ด้วยตอนนี้ C1 ฝ่ายเราเอา ATV เข้าไปแล้วรอก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวไปเติมซุยด้วยเผื่อจะมีบางอย่างให้เรายิง เจ๋งเลยครับผม แล้วพี่แกคือกดหมดแม็กเลยไง โยกซ้ายขวาแบบ step โยกจัดอะโอเค ชอบจริงไอ้พวกโยกเนี่ยมา step pro player เนี่ยจิกยักยิกยักไว้ก่อนเนี่ยหลบกระสุนไงเอาเพื่อนเผื่อนายจะมาเกิดนะฉันจะวาง beacon ไว้ให้กันละกันนี่แล้วก็เพื่อความต้อนรับนะครับเราจะฉีดสเปรย์ให้ด้วยน้องเหมียว <laughs> ยินดีต้อนรับใส่พื้นที่ C บาซ่านะจ๊ะโอเค C ครับ ก็น่าจะเคลียร์แหละทีนี้ก็ถือว่าพื้นที่ A1 กับ B เอ้ย A2 กับ B A1 กำลังถูก capture คืนเหรอเนี่ย เราจะไป A ก็แล้วกันครับจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะเนี่ย จุด A ครับ A2 อือเลย อุ้ย เฮ้ยมันทำอะไรวะน่ะ เหมือนมันล่อลูกปืนเลยอะเห็นนะนะ ดูมันทำ พุ่งไปแล้ว คือแบบกะล่อมากอะนะฮะมาใหม่เดี๋ยวเอาให้แม่นกว่าเดิมมาคอยดูนะ เสียดายไปซะแล้วนะครับ เอาละพื้นที่ผมมา A1 ช้าไปนะเมื่อกี้นี้เพื่อนยึดครองไปเสร็จก่อนนะครับ แต่ A2 ยังคงตึงเหมือนเดิมนะฝ่ายเราพยายามเข้าไปยื้อก็ตามนะครับแต่เหมือนว่ายังยากสิเพราะยานเกาะมาอีกแล้วอะสังเวยก่อนจากแล้วกันครับยานเกาะอยู่ใกล้มาก มันทำให้เราแคมป์ต่อไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามุมมองของมันมันกว้างใช่ไหมเป็น third person เลยนะครับเรา first person อยู่ไงเขามีโอกาสในการเจอเราอยู่แล้วนะครับหนีคือทางออกเดียว ต่อให้อยากอยู่ต่อก็ตามนะครับ มีใครตามมาไหมเนี่ย อาการ panic หวาดระแวงที่มันจะกำเริบแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เป็นโรคขี้กลัว นอนเนี่ยเลยนะข้างล่างอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงนี่ไง กราดเต็มเหนียวเลยครับพี่แกวิ่งถ้าคุณจะบอกว่าผมป๊อตผมยอมรับนะครับเพราะปืนผมไม่ได้ออกแบบมาเพื่อต่อสู้ระยะประชิดฮะเราสู้ไกลเท่านั้นครับผม เล่นตาม roleplay ของปืนครับที่จัดมา อย่างนี้ไงล่ะ เรามั่นใจระยะไกลกับกลางนี่เรามั่นใจมากนะบอกเลย A ครับ ผมฝ่ายเราได้ตึง A2 ไว้ได้พอสมควรนะแต่ A1 นี่ตึงยากจริงนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันคือหน้าบ้านของเขาอะ headquarter ใหญ่ ก็แบบเฮ้ยนี่เมื่อกี้แวบแวบ ในซอยเห็นไหมครับในร่องอะ เพื่อความมั่นใจฮะเชื่อมจิตรอก่อนอ๋อเชื่อมจิตไม่เจอว่ะ ผมรู้เลยว่าเป็นไอไวรัลแน่ๆนะฮะคงจะมาตามล่าเราจากเมื่อครู่นี้แหละมั้งคิดว่าใช่นะ แต่ขอให้ไม่ใช่ในบริบทของการตามล่าแล้วกันนะครับเพราะเราไม่อยากเป็นเหยื่อไง เราต้องเป็นนักล่าแทนมันนะครับมันไปทางฝั่ง A1 แล้วนะเส้นบอกงั้นอ่ะ งั้นช่างมันแล้วกันนะครับ เพราะถ้าเราเข้า A1 ตามเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรการตีว่าเราจะปลอดภัยจากการโดนคนอื่นยิงนะฮะ A1 คือหน้าบ้านเขานะครับเราเล่นโซนปลอดภัยดีกว่าพื้นที่โล่งกว้างนะครับนี่คือตรงนี้แหละฮะเช็คจากรอบๆข้างไม่เจอใครนะแค่ในตอนนี้ฮะ งั้นแสดงว่า A1 คงเดือดจริงแหละฝ่ายเราเองก็พยายามที่จะเอาอยู่แต่ก็ไม่ได้นะฮะงั้นก่อนที่มันจะมานะครับผมมั่นใจว่าต้องมาเราสร้างสิ่งนี้รอไว้ก่อนดีกว่ามันจะได้มีที่กำบังนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันคือโล่งโจ้งมากมีเพียงแค่ซากปรักพังของรถยนต์นะครับนั่นไงตัวฟรีว่ะ เขาให้มารบไม่ให้มายืนฟรี <laughs> หลัง ไม่ได้จริงๆมันอยู่หลังสิ่งปลูกสร้างนะฮะ อันนี้ เพื่อนถ้ามาจากข้างหลังก็แสดงว่าพื้นที่ปลอดภัยใช่ไหมเนี่ยงั้นก็เราโฟกัสแค่ด้านหน้าพอแล้วกันนะครับเสริมความแข็งแกร่งตั้งมั่นต่อเพราะคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหลังจากการเสียพื้นที่ A2 ข้างหน้าเราเนี่ยมันต้องบุกใส่พื้นที่ B ต่อแน่ๆเลยนะ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อนละกันนะครับ เตรียมตัวรับมือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จึ๊บอันนี้คงจะเป็นตัวอย่างของการจู่โจมใส่พื้นที่ B อย่างสายฟ้าแลบนะครับด้วยตัวคนเดียวไง ข้างหน้า2คนครับ2เงา เหมือนขาตั้งมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวตั้งยังไงวะ <laughs> พื้นที่ไม่เหมาะสมสินะแต่นี่ได้อยู่โอเค นั่นแหละครับ เฮ้ย หลังเข้า <laughs> น่าจะมาเป็นกองร้อยแล้วเนี่ยผมว่าแล้วกระสุนผมคือเหลือเพียงแค่4นัดนะโดนแฟดด้วยก็แปลว่ามันตามมาสิเอาละ ผมต้องไปเติมกระสุนก่อนนะครับยังพื้นที่ A1 เสียงก็เสียงวะ งานนี้ assist เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แต่คงไม่ถอยกลับไปนะครับเพราะว่าข้างหน้าก็มีเหมือนกัน ตอนแรกกะว่าจะไม่มานะแต่ตอนนี้สถานการณ์บังคับ เลยต้องมา sniper เมื่อกี้ยังรอดอยู่นะครับ นั่นไง อันนี้ assault sniper มันอยู่หลังหินนะผมว่า assist เรียบร้อยเจ๋งเลยเพื่อนพื้นที่ A ก็น่าจะกลับมาปลอดภัยแค่ในตอนนี้นะครับ เอาจริงถ้าไม่โดนกวนจากเมื่อกี้เนี่ยผมว่าผมอยู่ต่อจุดนั้นยาวๆเลยนะครับเพราะว่าดักพื้นที่ A กับ B ได้ง่ายๆเลยใช่ไหมแต่พอเจอจากข้างหลังสวนขึ้นมาเนี่ยไม่ได้แล้วว่าต้อง move on นะแต่ไงซะตอนนี้ไปหากระสุนก่อนละกันนะครับข้างหน้ามีกระสุนอยู่1กล่องนะเชื่อมจิตเช็ค เจอ1แต่สัญญาณเชื่อมจิตเนี่ยมันเชื่อมช้าไปนะ ฮะ โอเค พื้นที่ยังเจออีก1โอเปอเรเตอร์แต่เหมือนจะหมดแล้ว Area Secure นะครับนี่คือหน้าฐานบัญชาการใหญ่เขานะแต่เราก็มาได้ว่ะเสี่ยงมากแต่ทำได้เฉยเลยคุณผู้ชมฮะจากพื้นที่ B มา A1 เนี่ย แต่ต้องกลับไปอยู่ดีใช่ไหมเพราะพื้นที่ B ตอนนี้ประสบปัญหาแล้วว่ะศัตรู กำลังถล่มหนักมากครับใส่พื้นที่ A2 อ่ะ นั่นไง คือมาครูเลยอ่ะ <laughs> แหมแล้วมุมมันเหมาะเจาะพอดีเลยไงให้ลาบลอยไปเลยครับงานนี้เฮ้ยแต่จะว่าฝ่ายเราเองก็ขยันยึดเหมือนกันนะเพราะว่า recap พื้นที่คืนได้ไวมากๆแป๊บเดียวก็กลับมาเขียวอีกแล้วอ่ะ ใช่ไหมอ้าวมีคนเรียก guided missile ว่ะ มาแล้วครับลูกแรกของสมรภูมิ เป็นตัวบ่งชี้ว่าเกมใกล้จบแล้วสินะเอาละครับพื้นที่ไหนดีอะ ตุ้ม V2 นี่แหละ จัดเป็นสวยงามคือ3ศพครับ ยังไงต่อดีล่ะเพื่อน พาหนะกำลังเคลื่อนที่เข้ามาระเบิดไปแล้วโอ้โหเอ้ย จาก A2 เข้า A1 ต่อเลยครับพี่แก ในร่องในรูนะครับ ผมว่า มันน่าจะไม่รู้ว่าเราอยู่นี่แหละมั้ง โฟกัสเป้าหมายอื่นดีกว่านะครับคงไม่ตามนะ มันคือ S A2 อะไร <laughs> ถือโคมครามเหลือเกิน กระสุนหมดเจอหมอด้วยไงอย่าเพิ่งชุบ เพราะเราขอดับชีพนายก่อนยังไงล่ะ ประกบหน้าประกบหลังนี่เรื่องมือถูกหรือว่าจะเอาใครก่อนดีนะครับพี่แกเจอเราหลอยหลังตุ๋ยตายไปเลย <laughs> ดีครับ เชื่อมจิตดูซิว่ามีใครอยู่ไหม ไม่มีเหรอ สัญญาณ Operator Enemy Signal เลยนี่ไม่เจอเลยนะครับก็อ้าวจะบอกว่าเคลียร์แต่ทันใดนั้นนะเจอหนึ่งสายสัญญาณเชื่อมจิตว่ะ อะไรอะ ยังขึ้นอยู่ว่าเจอนะ เพลงมานะครับ นี่เปล่า ขาวโพลนมาเลยอะ <laughs> มองไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะเพราะว่า smoke มันบังจัดมาก thermal smoke ด้วยมั้งนะเมื่อกี้ ว้าวแต่ทว่าบนหัวเราครับมีเสียงหลอนประสาทมานะ ได้หลายศพเลยครับน่ะ แต่คุ้มหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่ใครนี่ยาว สำหรับเราเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่นะ รอดว่ะ ไม่รอดแล้วครับดีเพื่อนดี นิ่งไว้ตึงโซนให้ได้ เขาได้พื้นที่หน้าเกิดเขาขึ้นหมดเลยนะครับ A ถึง B เราเองก็ C ถึง D นะครับ ประจำที่มั่น เสียงมาแล้วเสียง <laughs> อะไรแวบๆขาคนนี่เอง ว้าวโอ้โห ปาร์ตี้เราครับได้ไปหลายศพเลยอย่างเจ๋งเลยเพื่อนเดี๋ยวเรา <laughs> จู่ๆพุ่งมาเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวเราขอยิงต่อบ้างเราทิ้งเป็น artillery barrage ใส่พื้นที่หลัง B ไหมเพราะคงตอนนี้น่าจะการ missile ไม่ทันแล้วนะครับ artillery barrage เราจะระเบิดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมนำพานะครับว่าใครเนี่ยมีบุญกรรมสัมพันธ์กับเราบ้างนะฮะตามนั้นครับข้างหน้ามีคนด้วย เซอร์ไพรส์จัดนะโคตรประชิดเลยไม่ไหว900 ต่อ 700 แต้มนะครับเชื่อว่าสงครามใกล้จบแล้วนะฮะรู้ผลแล้วครับสงครามนี้แต่ยังไงซะเนี่ยเราก็ต้องดึงประสิทธิภาพปืนที่แต่งมาอย่างถึงขีดสุดครับต้องยิงต่อไปยิงแบบบ้าคลั่งยิงเหมือนคนหน้ามืดตามัวในการคลั่งการยิงฮะ เกมใกล้จบแล้วครับเราจะมา OA ไม่ได้เดี๋ยวนะ ทาง ซ้ายมือผมมีเสียงฝีเท้าคุณผู้ชมฮะ ซ้าย น่าจะไม่ใช่หมอนี่แต่เสียงซ้ายคือวิ่งชัดมากเมื่อกี้นี้นะครับเราจะไม่ทันหรือเปล่า ผมอาจจะหูฝาดไปแต่คือซ้าย <laughs> ได้ยินเหมือนกรุบกรับกรุบกรับไม่ใช่เสียงระเบิดนะครับเหมือนเสียงคนเลยจริงๆ ข้างบนนู่นเลยครับ ข้างบนพื้นที่ดีครับมันคุมโซนได้ ยานเกาะคือเล่นยาก แม่มายิงเกียร์ให้ก่อนนะ วิ่งช็อตเดียวเองครับ89 damage ไอหมอนี่ ขัดใจจริง กระสุนหมด ข้างบนครับ แก้เขินได้ <laughs> กับไม่ให้เราฆ่าซะงั้นน่ะตอนแรกก็รอดอยู่แล้ว ไอหมอนี่ก็ด้วย <laughs> นึกว่าต้องอายคนดูไม่อายว่ะ999 แต้มตามด้วยน้องแมวเป็นการจบเกม จังหวะ timing ทำลายพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินนะครับผมจบด้วยคะแนน 778 แต้มต่อ 1,000 นะครับในเวลา 21 นาทีฮะเดือดมากในสมรภูมิบ้านนี่เอ้าคุณผู้ชมฮะและเป็น best squad ด้วยครับสังหารคนไปทั้งหมด 47 คนฮะรวมกับสกอร์ squad เป็น 119 เผลอๆเนี่ยถ้าขยันยึดนะอาจจะสามารถเรียกใช้ guided missile ได้ไม่ยากด้วยครับแต่ก็นะเล่นตามบริบทของปืนแค่แบบนี้แหละฮะครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับนี่คือ SR9 ในวันนี้เป็นไงบ้างฮะชอบในการต่อสู้เราหรือเปล่านะครับถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ Subscribe หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงมากๆนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปปืนต่อไปเนี่ยจะเป็นกระบอกอะไรบ้างรอดูกันแล้วกันนะครับในวันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่สงครามคราวหน้าขอให้สนุกกับวิดีโอในวันนี้นะครับผม